เอาล่ะนะครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Ice Queen หรือว่า Death Trade นะครับเกมตั้งชื่อว่า Ice Queen ผมก็เรียกว่า Ice Queen แล้วกันฮะ โอเคครับเจ้าตัวละครนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวกันถ้า ถือว่าผมจะทำเป็นคลิปแยกครับถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าเจ้าตัวละครนี้หาได้จากไหนนะครับผมนะมาฮะเรามารีวิวกันเลยดีกว่า ด่านส่วนด่านที่จะรีวิวผมจะรีวิวเป็นด่าน นาเมกแล้วกันฮะ ง่ายสุดละอันนี้มาครับ อาจจะมีเสียงแทรกด้วยนะครับผมขอไว้นะครับผมนะสำหรับเสียงแทรกหลายๆอย่างเลยนะ สำหรับเสียงแทรกนะครับขออภัยด้วยครับผม มาเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะมา ฟาร์มก่อนเลย นะครับเริ่มมาโอ้เริ่มมาตัวนี้จะตีเป็น Circle AOE ที่เล็กมากๆเลยนะเอาจริงๆสำหรับความที่ผมวางโอ้โห Circle ตีเล็กนะ เล็กมาก Circle โจมตีมาวางอะ นี่เป็นเวล1ครับผมนะอันนี้คือเวล1เลยนะฮะ เลเวล1เลยนะครับผมนะระยะเนี่ยที่เป็น 25.5 เพราะไม่ใช่อะไรนะครับผมอันนี้ผมได้เลนส์3มานะถ้าไม่ได้ก็จะอยู่ที่22ครับผม ระยะนะครับผมนะ ตัวนี้โอ้โหตี เคลียร์ช้ามากเลยอ่ะเอาเป็นว่าดู effect skill สักประมาณนี้ก่อนนะผมมาเดี๋ยวผมจะให้ยูโน่รีบเคลียร์แล้วกันนะ รีบ skip wave มาตีถึงอยู่นี่ ระหว่างนี้ก็ ดู effect skill ยูโน่นะฮะ เนี่ยผมที่วางแบบนี้ไม่ใช่นะฮะให้มันรีบเคลียร์ให้มันจบครับผมนะ โอเค ให้ยูโน่มันเคลียร์ข้างหน้าให้อ่ะ รอก่อนระหว่างนี้เราก็รอดูผมนะดู skill ยูโน่ลงไฟพังๆฮะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาดูรีวิวตัวนี้กันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก่อนตอนนี้ดูยูโน่ผมไปก่อนดูเอฟเฟกต์ skill ยูโน่ไปพังๆก่อน มา ผมว่าเนี่ยไอ้ท่าตะกี้ชัดเจนเกินเลยฮะตีฮิตเดียวแน่ๆครับท่าตะกี้นะ เนี่ยมันชัดเจนเกินไปอะ ฮิตเดียวอะผมว่ายังไงมันก็น่าจะฮิตเดียวนะท่าตะกี้ เนี่ยคือมันปล่อยมาอย่างเงี้ยเลยอะมันดูชัดมากเลยว่ามันคือฮิตเดียวอะ โอเคฮะ ปลาตังตันหมดแล้วฮะไปฮะพอแล้วยูโน่ไปซะ มาฮะดูเอฟเฟกต์ skill กันดีกว่า นะครับผมนะมาฮะผมนะอัพจาก0ไป1ครับ damage จาก388กลายเป็น706ครับผมนะ cooldown จาก8เหลือ7วิเลยลดมาเยอะอยู่ระยะไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับผมนะ อัพต่อโอ้ยโอ้โหอัพปุ๊บแป๊บเดียวเปลี่ยนท่าโจมตีแล้ว นะครับผมนะ อัพจาก1ไป2นะครับผมนะจาก damage จาก776กลายเป็น970 cooldown ไม่เปลี่ยนระยะไม่เปลี่ยนฮะ กลายเป็น Ice Slash นะครับผมนะ โอ้ท่าตีเป็นทางตรง ท่าตีเป็นทางตรงตีเป็นทางตรงฮิตเดียวเลยชัวร์ ชัวร์เลยว่าฮิตเดียว มาผมนะอัพต่อครับผมมาจาก2ไป3นะครับ damage จาก970กลายเป็น1164 cooldown จาก7วิเหลือ 6.5 วิระยะไม่มีการเปลี่ยนแปลง อัพต่อจาก3ไป4ครับ damage จาก1164กลายเป็น1552 cooldown ไม่เปลี่ยนระยะเพิ่มมาอีกนิดนึง มาเปลี่ยนท่าโจมตีแล้วครับอันนี้ผมนะอัพเกรดจาก4ไป5ครับเปลี่ยนท่าโจมตีเร็วมากเลยนะตัวนี้ นะครับผมนะ จาก4ไป5เปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Ice Meteor น่าจะเป็น เดี๋ยวนะน้ำแข็งอุกกาบาตนะเราประมาณนี้ไหม damage จาก1552กลายเป็น2425ครับ cooldown เท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงระยะก็ 27.8 ฮะอัพเลยดีกว่า โอ้โห วงตีใหญ่ใช้เล่นนะครับผมนะ อัพต่อเลยดีกว่าครับ อัพจาก 5 ไป 6 ครับ damage จาก 2,425 กลายเป็น 2,910 cooldown จาก 6.5 เหลือ 6 วินาที ระยะนี่เพิ่มมาอีกนิดนึงอะอัพเลยดีกว่า มาผมนะ แล้วก็อัพต่อผมนะจาก 6 ไป 7 damage จาก 2,910 กลายเป็น 4,365 cooldown ไม่เปลี่ยนระยะ เพิ่มมานิดนึง อันนี้คือยังไม่ได้ evo นะครับผมนะ ยังไม่ได้ evo คือ max เรียบร้อยนะครับผมนะ แค่นี้คือ max แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยว evo เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยก วงตีใหญ่ใช้เล่นนะครับผมนะ ใหญ่อยู่นะวงโจมตี เอาละมาครับถ้างั้นก็มา buff กับ damage มา buff ซากุระให้ก่อนเลยดีกว่า นี่อันนี้ผมว่าผู้เล่นใหม่ได้อยู่นะ 2,400 2,800 เลยนะ ถ้าสมมุติผู้เล่นใหม่ได้นี่ผมว่าเล่นด่านชิลอยู่นะ แต่มันไม่ตีตัวบิน อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ มาก่อนอื่นเลยก็ buff ฟิโอล่าก่อนตอนนี้ กด buff ไปครับผมนะ จาก cooldown 6 วินาทีเหลือ 5.4 วิครับผมนะ แล้วก็ระยะจะเท่าไหร่นะ ระยะจากเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ อันนี้เป็น 36.2 ใช่ไหม ระยะจาก 30.2 ก็เป็น 36.2 ฮะ โอเคตัวก็รีวิวคลิปรีวิวนี้ตัวเจ้าไอซ์ควีนยังไม่ได้ evo ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย